ค่ะ วันนี้เตยก็จะมาทำกระเป๋า ที่ เป็นเหมือนกระเป๋าสะพายเล็กๆนะคะ สามารถใช้เชือกร่มที่แบบเหลือๆค่ะทำได้ สีแบบเอามาผสมกันได้นะคะ วันนี้เตยก็จะใช้เชือกร่มสีเหลืองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบไม่มีดิ้น แล้วก็จะใช้เข็มด้านเบอร์4เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถักโซ่ไปทั้งหมด30นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นี่ 30 ก็จะได้เป็นขนาดตามที่เราต้องการแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำโซ่ไปอีก 3 1 2 3 แล้วก็ถอยหลังมานะคะ จริงๆแล้วเราต้องถอยหลังมา4ใช่ไหมคะ เราถอยไป5เลยแบบนี้ นี่ แล้วเราก็ถักเป็นพอคอใช่ไหมคะ ถอยกลับมา แบบนี้จะถักเป็นลักษณะเหมือนแบบกากบาทกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ก็ถักแบบนี้ไป นี่นะคะ ก็จะถักเป็น X แบบนี้ค่ะ นี่ถักเดินหน้าไป1ก่อน เว้น1ช่องไปก่อน แล้วก็ถัก X ถอยหลังกลับมา นี่ แล้วก็อันนี้เราก็ถักไป แล้วก็กระบาดถอยหลังกลับมา เนี่ยค่ะ มันก็จะออกมาเป็นแบบเหมือนกากบาทไขว้กันใช่ไหมคะ นี่ เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ นะคะ อุ้ยแกะเชือกแป๊บนึง นี่ แล้วเราก็จะถักแบบนี้ค่ะไปจนสุดลายก่อนสุดโซ่ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะวนขึ้นมาเลยนะคะเพื่อที่ว่า มันก็จะได้เป็นเหมือนอีกด้านหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเตยก็ทำมาจนถึงสุดทางตรงนี้แล้วนะคะ นี่ แล้วก็หลังจากนั้นพอวนกลับมาข้างนี้ใช่ไหมคะ เราถักแบบนี้เลยก็คือ เหมือนกันนะคะแต่ว่าเราก็ไปขึ้นข้างนี้ก่อนตรงนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ เราก็ย้อนกลับมาตรงข้างนี้ นี่ เพื่อที่มันจะเป็นลักษณะแบบกากบาทเหมือนกันนะคะอย่างนี้ นี่ แล้วก็พอมาถึงตรงนี้ เราก็จะทำเป็นลักษณะแบบเดียวกันเลยอะค่ะ ก็คือถักเป็นโซ่ เอ้ยถักเป็นพอคอนะคะ แล้วก็ เดินหน้าไปหนึ่ง เราก็ถอยหลังมาหนึ่งแบบนี้เหมือนกันเลย นี่ค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างนะคะ เหยื่อท่านนี้โดนไป4 ล้านกว่าบาทนะคะและเหยื่อรายอื่นอีกนะคะนี่ค่ะนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
นี่เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะคะอย่างนี้เลย ตอนนี้เตยก็ถักมาจนถึง นี่สุดทางตรงนี้แล้วนะคะก็จะถักไปแบบเดียวกันเลยค่ะ แต่พอมาถึงตรงนี้ค่ะ เตยต้องทำเป็น นี่ พอข้อหนึ่งปกติแล้วก็ เก็บเข้าไปในช่องโซ่แบบนี้เลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะมันก็จะเท่ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นทำเป็นโซ่3ขึ้นไปเหมือนเดิม และเราก็ไปเริ่มจากตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถอยหลังมาไขว้เหมือนกันเลยแบบนี้ แล้วหลังจากนั้น แถวต่อไปเราก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำแบบเดียวกันนะคะที่ว่าเป็น ไขว้ X แบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่แล้วเนี่ยค่ะสังเกตดูมันจะอยู่ในช่องที่ตรงกันนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้เตยก็ถักมานี่ค่ะทั้งหมดตอนนี้จะขึ้นแถวเป็นแถวอยู่ที่แถวที่5นะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นลายแบบนี้ ทีนี้เราก็ถักแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนถึงความสูงตามที่เราต้องการได้เลยนะคะว่าเราต้องการเป็นความสูงอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว เราต้องการความสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วใช้เข็มเบอร์4อะค่ะมันไม่หลุดง่ายแบบนี้นะคะแต่ว่าอันนี้เตย ถ่ายเหมือนต้องเอากล้องอยู่ตรงกลางแล้วเตยก็ต้องแบบเงื้อมือถ่ายอะค่ะมันก็เลยอาจจะ ทำให้ไม่ถนัดแล้วเข็มมันก็จะหลุดบ่อยๆใช่ไหมคะ นี่ ทีนี้เราก็ จะถักเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตรงที่ว่าความสูงขนาดตามที่เตยต้องการนะคะว่าจะเป็นความสูงเท่าไหร่ เหมือนกันความกว้างอะค่ะคือถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะปรับขนาด นับโซ่อะค่ะให้มันออกมาเป็นเลขคู่ แล้วเราก็จะทำออกมามันก็จะได้พอดีเหมือนกับตามแบบของเตยนะคะ เพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราไปทำเป็นเลขคี่ใช่ไหมคะมันก็จะทำ x ได้แบบนี้ค่ะที่ว่าเป็น x พอคอแบบนี้ได้ไม่สุดทางไม่มันจะเหลือเศษหนึ่งนะคะแต่ถ้าเราไปทำเป็นเลขคู่ปุ๊บมันก็จะออกมาแล้วก็วนมันก็จะได้พอดีแบบนี้นะคะ นี่งั้นเดี๋ยวเราก็จะถักไปเรื่อยๆกันก่อนนะคะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักมาได้ นี่ปลายแถวแล้วเหมือนกันนะคะก็จะออกมาเป็นทรงแบบนี้นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่เป็นแบบฝาปิดลงมาใช่ไหมคะเล็กๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะก็ทำเป็นทรงฝาปิดก็ได้ หรืออีกแบบหนึ่งนะคะสามารถที่จะ ทำเป็นแบบเหมือนใบสีส้มที่เตยลงไว้ในเพจนะคะนี่วิธีการถักอะค่ะมันจะเป็นลายเดียวกันไปทั้งใบเลยเนี่ยค่ะก็ถัก เลยมาก่อนแล้วก็ย้อนกลับไปมันก็จะกลายเป็นเหมือนตัวกากบาทใช่ไหมคะที่ไขว้กันไปมาแบบนี้ นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะถักแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆอย่างที่เตยบอกเนาะจนได้ความสูงตามขนาดที่เราต้องการเองได้เลย ถ้าเกิดว่าเหมือนเดิมนะคะระหว่างเชือกร่มมีดิ้นกับเชือกร่มไม่มีดิ้นมันจะต่างกันนิดนึงนะคะดังนั้นก็ลองปรับขนาดเอาก็ได้นะคะนี่แต่เนี้ยถ้าเป็นแบบไม่มีดิ้นอันนี้เตยเริ่มต้นมาที่โซ่30นะคะ นี่ก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆกันก่อนนะคะ แล้วตอนนี้เตยก็ทำมาถึงตรงที่เตยว่าขนาดพอดีแล้วนะคะทั้งหมดจะอยู่ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 แถวนะคะ พอหลังจากนั้นเราก็จะทำเป็น x วนรอบก่อนนะคะ1รอบ ก็ขึ้นต้นเป็นโซ่1นี่ เราก็จะถักเป็น x วนไปเลยค่ะ
น้อยกว่า
เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วตรงขอบกระเป๋าอะค่ะจะทำสัก x สัก2แถวหรือว่า3แถวก็ได้เช่นกันนะคะเพราะว่าก็จะขึ้นอยู่กับ ขนาดที่เราชอบนะคะ นี่นั้นเดี๋ยวเตยก็จะถักแบบนี้ค่ะเป็น x วนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ สังเกตดูตรงนี้ค่ะมันก็จะเป็นลายเป็นเหมือนกากบาทกันนะคะแต่จะเป็นเฉพาะช่องสุดท้ายที่ว่าต้องใส่เป็นแบบนี้นะคะ
และมีคนไทยที่รอดเกินร่วมลงทุนพูดง่ายๆ
นี่
20,800,000 คน คิดเป็นร้อยละ 3.75 ของประชากรทั้งหมด
ค่ะนั้นเดี๋ยวเราถักเป็น X ไปเรื่อยๆกันก่อนนะคะ ตอนนี้เตยก็ทำ X มา2แถวแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเตยจะทำขึ้นเป็นสายกระเป๋าแล้วนะคะ เพราะว่าแบ่งครึ่งมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็จะขึ้น โซ่เพื่อจะเป็นสายของกระเป๋า ทีนี้ค่ะในส่วนโซ่ก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะทำตามขนาดของแต่ละท่านได้เลย จริงๆแล้วอะค่ะ แนะนำจะทำเป็นแบบ เผื่อไว้หน่อยก็ได้นะคะ ให้สายมันยาว เพราะเวลานั้นเราก็สามารถผูกได้ข้างหลังอะค่ะ และถ้าเป็นแบบผูกข้างหลังเตยว่ามันเก๋ๆดีนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครจะทำพอดีก็ได้เช่นกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะขยายขึ้นมาเหมือนกันนะคะ นี่นั้นเดี๋ยวเราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตอนนี้เตยก็ทำนี่สายกระเป๋ามาจนถึงตามที่เตยชอบแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ลืมบอกว่าตอนที่ขึ้น X แถวที่2อะค่ะ นี่เตยก็จะขึ้นมาก่อนใช่ไหมคะ วนมาจนถึงตรงนี้ แต่ข้างนี้ยังเป็น x 1แถวอยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำสายกระเป๋าขึ้นไป ให้มันเป็นสายกระเป๋าให้แบบเดินเส้นเดียวไปกันเรื่อยๆเลยอะค่ะ จะได้ไม่ต้องให้มีรอยต่อของเชือกเยอะนะคะ นี่ เราก็ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อให้มันอยู่สาย มาใส่สายอีกข้างหนึ่งนะคะ
ทั้งเรือนจำพิเศษกรุงเทพ มีผู้ติดเชื้อ
ก็จะใส่เข้าไป ในตรง
พิเศษ
ช่องที่
เชื้อ 1,725
เราขึ้นโซ่ไว้นะคะ ก่อนหน้านี้
ผู้ติดเชื้อ 1,039 ราย
นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้
อธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่า
ดึงเป็น x ขึ้นมาหนึ่ง ขอโทษค่ะ ไม่ใช่เป็น x นะคะ แบบดึงขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็ อีกอันนึง ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ดึงขึ้นมา
แรกไม่เจอครั้งที่สอง
เหมือนกัน เท่ากับว่ามันจะเป็น2แถวใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็จะทำเป็น ขึ้นมาตรงสายกระเป๋าตรงนี้เลยนะคะ
ตัวยังไม่ครบ 14 วันต้องไปศาลอีกรอบหนึ่งแล้วต้องไปเจอคนเยอะ ตรงนี้ปัญหาตรงนี้อาจจะมีการปรับวิธีเป็น video conference นะคะ นอกจากนี้ค่ะ
นี่ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นลายเหมือนลายกระเป๋า
มันมีการย้ายผู้ต้องขังดังนั้นการ
ลายสายกระเป๋าของสายอื่นก่อนหน้านี้นะคะ ที่เตยเคยทำ ไว้ใน EP ก่อนหน้านี้ค่ะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะถักไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
ใช้คำว่าเป็นหายนะค่ะ เป็นหายนะของกรมราชทัณฑ์นะคะ
แล้วเดี๋ยวพอ
เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทย
สายวนมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะพอถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็จะถัก X มา แล้วก็ทำเป็นช่องใส่กระดุมตรงนี้แล้วก็มาติดกระดุมตรงข้างนี้กันนะคะนี่นั้นเดี๋ยวเตยก็จะถักให้ ครบ ในส่วนของช่องโซ่แต่ละโซ่ก่อนนะคะ
โรคสารสนเทศได้ซึ่งมันเป็นการยาก ที่กรมราชทัณฑ์จะไป
ค่ะแล้วตอนนี้เตยก็ทำมาจนถึงนี่โซ่ที่ แบบนี้ใช่ไหมคะถึงข้างหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำเป็น X ต่อไปเลยค่ะ นี่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตรงช่วงระหว่างกลางของกระเป๋าอะค่ะเราจะต้องทำเป็น ช่องที่เตรียมใส่กระดุม ใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะนับ ตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่ วิธีการก็คือแบ่งครึ่งแบบนี้ตรงนี้มันจะอยู่ในข้างเท่ากันอยู่แล้ว ดังนั้นก็แบ่งเลยค่ะนี่ 1 2 3 4 5 6 7ดังนั้นเราทำให้ตรงกับช่องนี้นะคะนี่ ตรงนี้นะคะ นั้นเดี๋ยวเราทำไปจนถึงตรงนี้ก่อนนะคะ ก็ทำ X ไปเรื่อยๆก่อน จริงๆแล้วถ้าเกิดว่านับแล้วใครจะเอาอุปกรณ์มาติดก็ได้นะคะแต่เตยเป็นคนไม่ค่อยซื้ออุปกรณ์ดังนั้นเตยก็จะใช้นับเอานะคะ เตยก็ทำมาจนถึงตรง ที่หลัก ตรงกลางนี้แล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็ทำโซ่ไปเลยค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะคะ แล้วเราก็จับมาให้มันตรงกันนะคะให้ลายมันออกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ มาใส่ในหลักนี้ต่อไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็ถัก X ต่อไปเรื่อยๆก่อนเหมือนเดิมนะคะนี่ นี่นะคะแล้วเดี๋ยวพอเราถักมาถึงตรงช่องนี้เราก็จะทำ โค้งสายกระเป๋าไปนะคะ นี่เราก็จะทำเป็นโซ่หนึ่งโซ่สอง แล้วก็มาใส่ตรงช่องนี้ต่อเลยค่ะเก็บ เพราะว่าเราขึ้นต้นโซ่ตรงนี้เอาไว้ใช่ไหมคะนี่เราก็จะเก็บเป็นแบบนี้นะคะแล้วเราก็โซ่หนึ่ง หลังจากนั้นโอ๊ยขอโทษค่ะไม่ต้องทำโซ่เพราะอันนี้เราจะทำเก็บขอบกระเป๋าแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เริ่มต้นเก็บขอบกระเป๋าได้เลยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกับตอนที่ถักของสายกระเป๋าเลยค่ะ นี่ ก็จะเป็นขอบกระเป๋าแบบเดียวกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็มาติดกระดุมกันในขั้นตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็ทำมาถึงอีกข้างหนึ่งแล้วนะคะเราก็ถักไปเหมือนเดิมเลยค่ะโซ่สอง เสร็จแล้วเราก็มาทำตรงเก็บสายด้านนี้เลยค่ะ นี่ หลังจากนั้นเราก็เดินเก็บ ขอบไปต่อนะคะนี่
หมู่บ้านบางบัวทองอำเภอบางปะกงจังหวัดนนทบุรี ก็พบว่ามีการรถมาจอดอยู่ ก็ได้รับความเสียหายจากกลุ่มวัยรุ่นที่นำรถยนต์กันนะคะ ว่าได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์มากันจากหลายคันเสียงดังมากวัยรุ่นมากันเนี่ยสองกลุ่มได้ยินเสียงระเบิดปิงปองด้วยได้ยินเสียงปืนด้วยแต่ว่าชักปืนชาวบ้านแถวนี้บอกว่าที่นี่
นี่ตรงนี้เราก็จะทำเป็นเก็บแบบเดียวกันเลยนะคะ อันนี้จะลักษณะเก็บเหมือนกันกับตอนที่ทำตรงช่วงสายกระเป๋านะคะนี่ เราก็จะดึงเก็บแบบนี้ไปทีละโซ่เหมือนกันนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วอะค่ะจะมีอีกแบบนึงเราสามารถถักเป็นแบบ ที่เป็น X แล้วก็เป็นฝาปิดไปเลยก็ได้นะคะที่ทำเป็น X แล้วก็ฝาปิดแบบนี้นะคะแต่ว่าอันนี้เตยจะทำเป็นกระดุมแล้วก็ติดแบบนี้นะคะ หรืออีกแบบนึงใครจะทำเป็นแม่เหล็กติดตรงกลางก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยว อันต่อไปเตยจะทำเป็นหมวกลงนะคะ เพราะว่าตอนนี้จริงๆเตยถักหมวกอยู่ด้วย แต่ว่า คืออันนี้แบบเห็นว่าเร็วกว่า แล้วถ้าเกิดว่าเชือกของเพื่อนๆเหลือกันก็จะได้เอามาถักกันได้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พอทำออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ และเราก็จะเก็บตรงนี้ไปเหมือนเดิม
ที่สพบางบัวทอง หลังจากคนนี้มากัน20กว่าคนเอาระเบิดมาปาใส่ซอยต้องพยายามมาปาหน้าบ้าน ล่าสุดก็คือ 15 กรกฎาคมยกพวกมา 20 คนปาระเบิดถือมีดกันมาแล้วก็ยิงคุณแม่สามีพ่อผู้รับบาดเจ็บนะทีนี้ค่ะพ่อเขาโดนยิงไม่ได้เข้าถึงโรงพยาบาลชีวิตนะคะก็ค่ะพยาบาลนะคะพ่อบอกว่าเพราะบางคนที่เขาเคยเสีย ตัวเขาเลยไม่ชอบคนโตตลอดค่ะ
นี่เสร็จแล้ว ตอนนี้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้เก็บเข้าไปเลย นี่แล้วก็ดึง หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเป็นการเก็บ นะคะสาย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาติดกระดุมตรงนี้กันนะคะ นี่ก็เท่ากับว่าวันนี้เราจะได้กระเป๋าจากเชือกที่เหลือกันแล้วนะคะ นี่ นั้นเดี๋ยวเตยไปติดกระดุมก่อนนะคะแต่กระดุมอันนี้เราจะใช้เป็นการเย็บเอานะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นกระเป๋าสะพายข้างอีกหนึ่งใบนะคะ ถ้าถักตามแบบของเตยนะคะ ใช้เชือกร่มไม่มีดิ้นนะคะ และเริ่มต้นที่โซ่ 30 ขนาดจะออกมาเท่ากับ ประมาณ 6 นิ้วนะคะ แล้วก็ความสูงค่ะ จะอยู่ที่ 7 นิ้วนะคะ นี่ ก็สามารถถักตามกันได้นะคะ จริงๆแล้วใช้เชือกไม่เยอะเหมือนกันค่ะอันนี้ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดว่าในกระเป๋าแบบที่เตยลงไว้ในเพจทุกใบนะคะ ก็คือจะใช้เชือกร่มไม่เกินนะคะ 1 ถุง ถ้ายังไงก็สามารถถักตามกันได้นะคะ แบบนี้เลย